ภารกิจของน้าเล็กวันนี้นะ มาเก็บลูก พุทรานะ พุทราเล็กเราทั่วไปนี่แหละ ให้อาหารปลานะดูว่าปลาจะกินหรือเปล่านะ ปลาที่อยู่ใน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ออกกำลังกายกันนะน้าเล็กก็ มีภารกิจนิดหน่อยนะก็ เก็บพุทรานะนี่อยู่ใต้ต้นพุทรานะเนี่ยเนี่ยต้นพุทรา เนี่ย เดี๋ยวจะมาเก็บลูกพุทราโยนให้ปลานะ มีทั้งปลา มีทั้งเต่านะฮะนะเดี๋ยวดูว่า เขาจะกินหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันลูกพุทราที่มันร่วงเนี้ย นี่ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเราลองโยนนะน้าเล็กโยน นี่ฮะ มี ปลูกต้นไม้ไว้ริมบ่อริมคลองเนี่ยมันก็จะดีอย่างเงี้ย พอลูกมันร่วงลงไปก็เป็นอาหารปลา แต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าปลามันกินได้ลูกใหญ่ๆเนี่ยนะ นั่นนะโอ้โห นู่นฮะ นี่นี่อ่ะ เนี่ยดูกันจะจะว่ามันกินหรือเปล่านะ เนี่ย โอ้น่าจะเป็นพวกตะเพียนฮะปลาตะเพียน ดูฮะ ดูจะมาโฉบลูกไหนนั่นฮะอ่าเอาไปละ นี่แหละอยู่กับธรรมชาตินะ ก็เลี้ยงปลาแบบธรรมชาติ โน่นโน่นไอ้โน่นเต่ามาฮะเต่ามา ครับ คือ เต่าเนี่ยเขาจะขึ้นมากินข้างบนเลยนะ ถ้าไม่มีคนเนี่ยเขาขึ้นมากินข้างบนบนบกเลย โอ้โหเนี่ย ตัวใหญ่ งาบไปละ
โอ้โห สวัสดีครับ
นู่นฮะนั่นฮะ เนี่ย เนี่ย โฉบเฉี่ยวโฉบเฉี่ยวกินกันแล้วเนี่ยนะฮะ เนี่ย นั่นฮะโอ้โหโน่นโน่นกินแล้ว นู่น โอ้โหเนี่ยโอ้โหนี่นี่นี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปั๊บปั๊บปั๊บโน่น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 เรียบร้อยนะ ไปแล้ว โน่นฮะ <laughs> ก็เลี้ยงปลาแบบธรรมชาติอย่างนี้แหละน้าเล็กนะ ก็ อยู่กับธรรมชาติเราก็ต้อง ให้ปลามันปรับตัวแบบธรรมชาติเหมือนเรา เนี่ยฮะนั่นไปแล้วนั่นนะตัวนั้น นู่น นู่น ปลาเยอะฮะที่นี่ปลาเยอะปลาเยอะ เดี๋ยวแค่นี้ไม่พอเดี๋ยวน้าเล็กไป มีภารกิจต่อ